สวัสดีครับ วันนี้มาติดโซล่าเซลล์ครับผม บ้านจอมบึง บ้านจอมบึง สี่แผงโมโน แผงสี่ร้อย ปั๊มสองแรง handuro อันนี้น้ำอยู่ตื้นๆน้ำจับอยู่ ห้าเมตร นี่ test test ตอนนี้ก็จะ อืม จะสี่โมงแล้ว อันนี้ติดตั้งโครงตามแสงแต่ว่าโครง แบกปูนมาแบกปูนมา โครงยังไม่ตั้ง อันนี้ test test น้ำให้ลูกค้าก่อน test น้ำให้ลูกค้าก่อน เรามาดูรอบกันว่ามันปั่นที่กี่รอบ อ่า บังต้นไม้ ต้นไม้นิดๆ อ่า โวลต์จากโหลดแล้วก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ รอบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบ อ่า สามจุดหก แอมป์ วัตต์ได้ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่า ถ้ารอบขึ้น สามพัน นี่ก็จะพุ่งปูดเลยนะครับ ตอนนี้ ตะวันตกดินที่ ห้าโมงยี่สิบ นะครับ อันนี้จะ สี่โมงแล้วก็เลยแสงอ่อนๆไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ระบบข้างในใส่มีเบเกอร์ มีกันฟ้าผ่านะครับ ใส่สายดิน ลงกาวให้ครับผม อ่า แผงก็จะเป็นแผงโมโน สี่ร้อย half cell ครับผม test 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 แผงก็องศายังไม่ได้เท่าไหร่ น้ำก็น้ำค่อนข้างดีท่านไหนมีคำถามหรือว่าสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สอง แปด สาม สี่ สาม ร้านโซลาร์เซลล์ศรีบุญเรืองครับ มีสองสาขา สาขาหนึ่งอยู่ที่ตรงข้ามมาโฮม อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ หนองบัวลำพู อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ตรงข้ามธกส อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม สองสาขา เข้าสาขาไหนก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูโครงแผงคร่าวๆกันนะครับโครงแผง โครงแผง โครงแผงแบบว่าปรับตามแสง อ่า น้ำได้แรงกว่านี้แน่ๆ อ่า ตามแสง ตามแสง กำลัง อ่า นี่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  คงตามแสง คงตามแสง
เออ
นี่ ตอนเช้าน้ำเราก็จะแรงกว่าเพื่อน
อันนั้นอันนั้นน้อยเดียวเอาเอาตามคูเลยจะงาม
น้ำแรงทั้งวัน
เนาะ
อันนี้ตรงเป๊ะเลย
ฮะ
เอาเอาตามคูเลยจะงามเท่านั้นน้อยเดียวบ่เป็นหยัง
ได้
จับกันแท้นะนี่
แม่นเนาะ นิดเดียว จากเป็นคูเนาะเออ
เออจังซี่
นี่ละ จะงามเนาะเอางามไปก่อน
เออ
นี่ละนี่ละ
เพียงแต่เดียงไปจัง
เอานี่ละ
จะได้จับ
โอเค
ได้ละ
เออนั่นล่ะ
สาธิตหน่อย สาธิต สาธิตไอตามแสงหน่อย
เอาตัดแสง
สาธิตตามแสงหน่อย เผื่อเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากทำตาม
อืม แบบ
อันนี้ตามที่
เดี๋ยวเราสิบิกบิกซ้ายบิกขวาให้มัน
ครับ
ตามตามที่ตามแสง
เออ
นักร้องมาใหม่
อ่า
โอ้เฮาเดียงก็ได้เฮาเอาลงก็ได้เอาขึ้นก็ได้
โอ้ อ่า
เจ้าสูงใส่ต่ำได้เบิด
อ่า อ่าตอนเช้า
เออ
ตอนเช้าที่ตอนเช้า
ตอนเช้าคือตะเวนขึ้นทางนี้
อ่าตอนเช้าแสงมาทางนี้นะครับ แสงตะวัน ตะวันออกทางฝั่งนี้
นี่เฮา เอาไปใส่ทางพี่ก็ได้
อ่าใช่
โอเค
ล็อกไว้ครับจะได้ระดับใดล็อกไว้ได้เบิด
อ่า อยากได้ตรงไหน อยากได้ตอนเช้าตอน
เออสูงขึ้นมาแน่จังน้อยกับซ้ำนี่
เที่ยงตอนบ่าย อ่าตามได้เลย
อันนี้
เราอยู่ อยู่กับพื้นที่อยู่แล้ว
เออ
ถ้าเรา ถ้าเราไม่ปรับเราก็ล็อกตรงกลางไว้ครับ
เออ
องศามันได้อยู่แล้ว
เป๊ะว่ะเที่ยง เนี่ยเที่ยงครับเนี่ย
ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเจาะรูล็อก
เที่ยง
ล็อกองศาไว้ว่าเราจะเอาระดับไหน อ่า อันนี้คร่าวๆว่า ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง อันนี้เราตั้งยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมี กลเสาเทปูนอะไรเนี่ยครับ อ่า
ตอนเย็น
ก็จะประมาณนี้อ่าตอนนี้เที่ยงไว้ก่อน
อ่ะเที่ยงไว้ก่อนเฮา ใส่แสงแสงใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จ เสร็จจะมี อ่า รูปภาพมาเป็นหน้าปกให้นะครับ
อ๋อเพิ่งขัดใจ มัก
โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ
ยกสูงก่อน บ่ได้แบกหินทราย